เคยรู้สึกไหมว่า เป้าหมายที่ตั้งไว้มันช่างใหญ่โตและไกลเกินเอื้อม ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนอาชีพ การเรียนรู้ทักษะใหม่ การเก็บเงินก้อนใหญ่ หรือแม้แต่การดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน เมื่อเรามองไปยังภาพสุดท้ายของความสำเร็จ เราอาจรู้สึกท่วมท้น จนไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ความรู้สึกนี้เป็นเหมือนกำแพงขนาดมหึมาที่ขวางเราไว้ทำให้เราผัดวันประกันพรุ่ง หรือแย่กว่านั้นคือ ล้มเลิกความตั้งใจไปตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มด้วยซ้ำ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ แทนที่จะจ้องมองยอดเขาสูงชัน เราลองก้มลงมองพื้นดินที่อยู่ตรงหน้า และสนใจเพียงแค่การวางเท้าก้าวต่อไปทีละก้าว แค่ก้าวเดียวเท่านั้น นี่คือหัวใจสำคัญของแนวคิดที่ว่า การทำสิ่งเล็กน้อยทุกวันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ มันคือพลังของก้าวจิ๋วที่เมื่อสะสมรวมกันแล้ว จะกลายเป็นก้าวกระโดดที่น่าอัศจรรย์ ลองนึกภาพตามดูนะครับ สมมุติว่ามีคนสองคน คนแรกมีความกระตือรือร้นสูงมาก ตัดสินใจว่าจะออกกำลังกายอย่างหนักวันละสองชั่วโมงทุกวัน แต่หลังจากผ่านไปได้ สาม วัน ก็รู้สึกเหนื่อยล้า หมดแรงและเลิกไปในที่สุด ในขณะที่อีกคนหนึ่งตั้งเป้าหมายเล็กๆ ว่าจะวิดพื้นแค่วันละ ห้า ครั้งเท่านั้น ในวันแรก ๆ อาจจะรู้สึกว่ามันน้อยนิดจนแทบไม่เห็นผลอะไร แต่เพราะมันง่ายและใช้เวลาไม่นาน คนคนนี้จึงทำได้อย่างต่อเนื่องทุกวันไม่เคยขาด เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน คนคนนี้ได้วิดพื้นไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง ร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้น และค่อยๆ เพิ่มจำนวนขึ้นเป็น สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้งต่อวันได้อย่างไม่รู้สึกฝืนใจ เมื่อครบหนึ่งปี คนที่เริ่มต้นด้วยก้าวจิ๋วๆ กลับเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง และมีวินัยในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่คนแรกอาจจะยังคงวนเวียนอยู่กับการตั้งเป้าหมายใหญ่และล้มเลิกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือสิ่งที่เรียกว่า พลังของการสะสม หรือ the compound effect หลักการนี้ไม่ได้ใช้ได้แค่กับการเงินเท่านั้น แต่ยังใช้ได้กับทุกมิติของชีวิต การพัฒนาตัวเองดีขึ้นเพียงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อาจดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญ แต่เมื่อทำต่อเนื่องครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน เราจะเก่งขึ้นกว่าเดิมถึงเกือบ สามสิบแปด เท่า ในทางกลับกัน การปล่อยให้ตัวเองแย่ลงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ถดถอยลงอย่างน่าใจหายเช่นกัน พลังของมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความหนักหน่วงในครั้งเดียว เหตุผลที่แนวคิดนี้ทรงพลังมาก มาจากหลักการทำงานของสมองมนุษย์ สมองของเราถูกออกแบบมาให้ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันและใหญ่โต เพราะมันมองว่าเป็นการคุกคามและใช้พลังงานสูง การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป จะกระตุ้นส่วนของสมองที่เรียกว่าอะมิกดาลา ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับความกลัวทำให้เรารู้สึกกังวล กดดัน และอยากจะหนีไปจากสถานการณ์นั้น นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดการผัดวันประกันพรุ่ง แต่เมื่อเราย่อยเป้าหมายให้เล็กลงมากๆ จนแทบไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ เช่น อ่านหนังสือหนึ่งหน้า แทนที่จะเป็นอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม หรือนั่งสมาธิหนึ่งนาที แทนที่จะเป็น นั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมง สมองส่วนที่ควบคุมความกลัวนี้จะไม่ถูกกระตุ้น มันมองว่านี่เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ทำได้ง่าย ๆ จึงไม่เกิดแรงต้านขึ้นมา เมื่อเราทำสิ่งเล็กๆ นั้นสำเร็จ เราจะได้รับรางวัลเป็นสารเคมีในสมองที่ชื่อว่าโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขและความพึงพอใจ มันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง และอยากจะทำสิ่งนั้นซ้ำอีกในวันต่อไป การทำซ้ำๆทุกวันนี้เองที่จะค่อยๆ สร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ ในสมอง จนกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติในที่สุด เมื่อมันกลายเป็นนิสัยแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้พลังใจ หรือแรงจูงใจในการลงมือทำอีกต่อไป มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน เหมือนกับการแปรงฟันหรืออาบน้ำ ทีนี้คำถามสำคัญคือ เราจะนำหลักการนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกคือการแตกเป้าหมาย ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม ลองนำมันมาแยกส่วนประกอบออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เล็กจนคุณรู้สึกว่า ง่ายจะตาย ใครๆก็ทำได้ เขียนโครงเรื่องหลัก เขียนแค่หนึ่งย่อหน้า หรือตั้งเป้าแค่พันคำ แค่เปิดไฟล์เอกสารขึ้นมา แล้วเขียนประโยคแรก เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ ห้า คำผ่านแอปพลิเคชัน ฟังพอดแคสต์ภาษานั้นๆ แค่ ห้า นาทีระหว่างเดินทาง ฝึกพูดแนะนำตัวเองหน้ากระจกแค่ หนึ่ง นาที งดซื้อกาแฟนอกบ้าน หนึ่ง แก้ว แล้วนำเงินนั้นไปหยอดกระปุก ใช้เวลา สิบ นาทีเพื่อดูรายการใช้จ่ายของเมื่อวาน ตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติเข้าบัญชีเงินออมวันละ ยี่สิบ บาท เคล็ดลับสำคัญคือทำให้ก้าวแรกมันเล็กและง่ายจนน่าขัน ง่ายจนคุณไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำมัน กฎที่เรียกว่ากฎ สอง นาทีของเดวิดอัลเลน ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการเวลากล่าวไว้ว่า ถ้านึกถึงสิ่งที่ต้องทำและมันใช้เวลาน้อยกว่า สอง นาที ให้ลงมือทำทันที หลักการเดียวกันนี้สามารถนำมาปรับใช้กับการสร้างนิสัยได้ หากคุณอยากสร้างนิสัยการออกกำลังกาย ให้เริ่มจากสิ่งที่ใช้เวลาน้อยกว่า สอง นาที เช่น เปลี่ยนเป็นชุดออกกำลังกาย หรือวิดพื้น สองถึงสาม ครั้ง การเริ่มต้นนี่แหละคือส่วนที่ยากที่สุด เมื่อคุณเริ่มได้แล้ว โมเมนตัมจะพาคุณไปต่อเอง ขั้นตอนที่ สอง คือการสร้างเงื่อนไข หรือที่เรียกว่า habit stacking คือการนำนิสัยใหม่ที่คุณต้องการสร้าง ไปผูกติดกับนิสัยเดิมที่คุณทำอยู่แล้วเป็นประจำทุกวัน วิธีนี้จะช่วยให้คุณจดจำและลงมือทำได้ง่ายขึ้นมาก เช่น After ที่แปรงฟันตอนเช้าเสร็จ ฉันจะนั่งสมาธิเป็นเวลาหนึ่งนาที After ที่วางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะทำงาน ฉันจะเขียนสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ สาม อย่าง หลังจากที่เปลี่ยนเป็นชุดนอน ฉันจะอ่านหนังสือหนึ่งหน้า การทำแบบนี้เปรียบเสมือนการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างพฤติกรรมเก่าที่มั่นคงอยู่แล้ว กับพฤติกรรมใหม่ที่คุณต้องการสร้างขึ้นทำให้สมองเรียนรู้และจดจำรูปแบบได้เร็วยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ สาม คือ การติดตามและชื่นชมความก้าวหน้า การมองไม่เห็นผลลัพธ์ในทันทีอาจทำให้หลายคนหมดกำลังใจได้ง่าย ดังนั้นการมีระบบติดตามที่มองเห็นได้จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก คุณอาจใช้ปฏิทินแล้วขีดกากบาทในวันที่คุณทำสำเร็จ หรือใช้แอปพลิเคชันในการบันทึกนิสัย ทุกครั้งที่คุณมองเห็นเครื่องหมายที่ถูกขีดฆ่าติดต่อกันหลาย ๆ วัน มันจะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าคุณได้พยายามมามากแค่ไหน และมันจะสร้างแรงผลักดันให้คุณไม่อยากทำลายสถิตินั้นลง และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเฉลิมฉลองกับชัยชนะเล็ก ๆ เหล่านั้น อย่ารอจนกว่าจะถึงเป้าหมายใหญ่แล้วค่อยมีความสุข จงรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองทุกครั้ง ที่คุณทำตามเป้าหมายเล็ก ๆ ในแต่ละวันได้สำเร็จ การให้รางวัลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการพูดชมตัวเอง การให้เวลาพักผ่อน หรือการทำกิจกรรมที่ชอบ จะช่วยเสริมแรงบวก และทำให้การเดินทางครั้งนี้มีความสุขมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าระหว่างทางย่อมมีอุปสรรค ไม่มีใครสามารถทำทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบตลอดเวลา จะต้องมีวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ขี้เกียจ หรือมีเหตุจำเป็นที่ทำให้ไม่สามารถทำตามที่ตั้งใจไว้ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นคือ อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดครั้งเดียวทำลายความพยายามทั้งหมด หลายคนมีแนวคิดแบบไม่ขาวก็ดำ all or nothing คือเมื่อพลาดไปหนึ่งวันก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างพังทลายลงแล้ว และล้มเลิกไปในที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้ว การพลาดหนึ่งวันไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรเลย ตราบใดที่คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่ในวันรุ่งขึ้นทันที มีกฎง่ายๆที่น่าสนใจคือกฎที่ว่า อย่าพลาด สอง วันติดต่อกัน never miss twice การพลาดครั้งแรกคืออุบัติเหตุ แต่การพลาดครั้งที่สองคือการเริ่มต้นสร้างนิสัยที่ไม่ดีขึ้นมาใหม่ ดังนั้น หากเมื่อวานคุณไม่ได้ทำ จงให้อภัยตัวเอง แล้วกลับมาทำในวันนี้ให้ได้ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด อีกหนึ่งอุปสรรคคือความใจร้อน เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างรวดเร็วทันใจ เราอยากเห็นผลลัพธ์ในทันที การทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อาจทำให้เรารู้สึกว่ามันช้าเหลือเกิน ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนสักที เมื่อรู้สึกแบบนี้ขอให้คุณระลึกไว้เสมอถึงภาพของต้นไม้ใหญ่ ที่เติบโตมาจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ หรือกำแพงเมืองจีนที่สร้างขึ้นจากการวางอิฐทีละก้อน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน ล้วนเกิดจากการสะสมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ทั้งสิ้น จงเชื่อมั่นในกระบวนการและอดทนรอคอยผลลัพธ์ที่จะผลิบานในเวลาที่เหมาะสม การสร้างชีวิตด้วยก้าวจิ๋วๆ ไม่ได้เป็นเพียงเทคนิคการสร้างนิสัยหรือการทำงานให้สำเร็จเท่านั้น แต่มันยังเป็นปรัชญาในการใช้ชีวิตอีกด้วย มันสอนให้เราใส่ใจกับปัจจุบันขณะ สอนให้เราโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ ซึ่งก็คือการกระทำในวันนี้ แทนที่จะกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันสอนให้เรามีความเมตตาต่อตนเอง รู้จักให้อภัยเมื่อทำพลาด และลุกขึ้นสู้ใหม่ได้เสมอ ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะอ่านหนังสือหนึ่งหน้าแทนการไถหน้าจอโทรศัพท์ ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะพูดขอบคุณคนรอบข้าง ทุกการกระทำเล็กๆ เหล่านี้ คือการที่คุณกำลังลงคะแนนเสียงให้กับตัวตนในอนาคตที่คุณอยากจะเป็น คุณกำลังสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ผ่านการกระทำซ้ำๆในแต่ละวัน ดังนั้นไม่ว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณตอนนี้จะดูยิ่งใหญ่และน่าหวาดหวั่นเพียงใดก็ตาม ขออย่าได้ท้อถอย ลองหยุดมองภาพรวมที่กว้างใหญ่สักครู่ แล้วหันกลับมาถามตัวเองด้วยคำถามง่าย ๆ ว่า อะไรคือสิ่งเล็กที่สุดที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้ เพื่อขยับเข้าไปใกล้เป้าหมายนั้นอีกนิดเดียว อาจจะเป็นการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแค่ ห้า นาที การส่งอีเมลหนึ่งฉบับ หรือแม้แต่การจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ จงเริ่มต้นจากตรงนั้น เริ่มต้นจากก้าวที่เล็กที่สุด ง่ายที่สุด และลงมือทำมันทันที แล้วทำมันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป ไม่ต้องกังวลถึงผลลัพธ์ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ขอเพียงแค่คุณซื่อสัตย์ต่อก้าวจิ๋วๆของตัวเองในแต่ละวัน แล้ววันหนึ่ง เมื่อคุณเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง คุณอาจจะพบว่าตัวเองได้เดินทางมาไกลกว่าที่เคยคาดคิดไว้มาก และกำแพงที่เคยดูสูงตระหง่านนั้น ก็ได้พังทลายลงด้วยมือของคุณเอง ทีละก้อน ทีละก้อน หากคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจและแนวคิดดีๆ เพื่อปลุกพลังใจในการเดินทางของคุณ เราขอเชิญชวนให้คุณติดตามรับฟัง Wake Soul Podcast ปลุกใจในทุกวัน ที่ซึ่งเราจะนำเสนอเรื่องราวและแง่คิดที่จะช่วยให้คุณสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีขึ้น ทีละก้าวเล็กๆในทุกวันจำไว้เสมอว่าการเดินทางนับพันลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ และพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ไม่ได้อยู่ที่การกระทำที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่อยู่ในการกระทำเล็กๆ ที่คุณเลือกทำอย่างสม่ำเสมอในวันนี้